ทำไมคนเราถึงอยากและเกิดจะมีมือที่สาม ในทางตำราเขาก็บอกไว้แต่ในเมนหลักๆก็คือ2ข้อนะครับข้อแรกคือเรื่อง sexual ก็อย่างที่บอกพอเห็นแล้วมันอยากจะมีเซ็กอะเห็นรูปร่างหน้าตาเห็นอะไรแล้วมันแพ้เขาเรียกอารมณ์ใฝ่ทางต่ำของเผ่าพันธุ์ตัวเองแล้วกันคือเห็นแล้วมันระงับอารมณ์นี้ไว้ไม่ได้ก็เลยเป็นในทางแรกหรือข้อแรกนะครับอันนี้แก้ยากนะอันนี้คือก็เรียกสันดานละเรื่องนี้นะครับพอเห็นแล้วพอตูดขำเขาเรียกโบราณเขาบอกว่าไงนะเห็นไม่มีหางแล้วเอาด่าอะไรแบบนี้นะฮะไม่ต้องไปแก้นะคุณข้อนี้นะครับมันแก้ไม่ได้มันมาจากสมองของเขาเลยอันนี้คือข้อแรกข้อ2ครับเอาจริงๆเข้าข้อ2เนี่ยเยอะกว่าข้อแรกซะอีกแต่คนอาจจะไม่ค่อยพูดกันในภาษาอังกฤษในตำราเขาเขียนว่า desire to feel desire ปรารถนาที่จะเป็นที่ปรารถนาของใครสักคนหนึ่งฟังดูแล้วเป็นไงมนุษย์เป็นทุกคนนะเอาง่ายๆถ้าคุณผู้หญิงคุณฟังอยู่เคยไปเดินแล้วเช็คเรตติ้งไหมแต่งตัวสายเดี่ยวนิดนึงนะฮะใส่ขาสั้นหน่อยๆกระโปรงสั้นนิดนึงแต่งหน้าทาปากแล้วก็เดินเดินไปงงๆอาจจะมีแฟนแล้วมีผัวแล้วหรือไม่มีก็แล้วแต่นะแต่บางทีคุณก็อยากทำเพราะว่าพอเดินไปปุ๊บพอเห็นคนมองพอเห็นคนเป่าปากคนกำลังเลยิ้มให้เป็นยังไงคุณรู้สึกไงรู้สึกดีที่มีคนมาชมชอบเราอันนี้แหละคือความรู้สึก desire to feel desire นะครับคือเป็นที่ปรารถนาของใครสักคนหรือหลายๆคนอันนี้แหละมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับถูกเติมเต็มลงไปในใจแต่แน่นอนว่าถ้าคุณสะกดตัวเองไว้ได้คุณก็แค่เดินเช็คเรตติ้งแล้วก็กลับบ้านแต่ถ้าใครที่มันคิดเผลอไผลไปอะไรยังไงคราวนี้มันจะไม่หยุดแค่นั้นนะครับมันก็จะเริ่มเป็นนัดกินข้าวเพราะว่าพอได้การนั่งคุยได้อะไรมันรู้สึกดีนะครับยังเห็นว่า sexual ยังไม่ได้เข้ามาเกี่ยวมันเป็นการเติมเต็มทางด้านเขาเรียกว่าจิตใจของตัวเองซึ่งคนบางคนก็อ้าวแล้วก็อยู่กับแฟนแล้วทำไม่ได้เหรอดังนั้นบางทีเขาเรียกว่าคนที่อยู่กันมานานๆเนี่ยถ้าเกิดขาดข้อนี้ไปเนี่ยคืออยู่แล้วใช้ชีวิตประจำวันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนคู่เรารู้สึกว่าขาด feeling นี้ไปเมื่อไหร่จะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่สามารถทำให้คนเนี่ยเขวแล้วออกไปทำอะไรเหล่านี้ได้ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครฟังมาถึงตรงนี้คู่มีปัญหาแยกดู1สันดานหรือเปล่าถ้าสันดานแก้ไม่ได้มันก็เป็นคนแบบนี้แหละถ้าไม่ชอบแบบนี้คุณก็ต้องหาเอาใหม่ข้อที่2เป็นแค่ feeling ที่อยากได้รับแรงปรารถนาอะไรจากใครสักคนหนึ่งถ้าเกิดเรามองปุ๊บอ่ะอยู่กันมาเป็น10ปีแล้วเขาพลาดพลั้งไปแบบนี้ความรักคู่กับการให้อภัยนะไม่มีรักใดหรอกครับในชีวิตที่เราจะอยู่กันไปตั้งแต่สมมติ20 30จนถึง80ปีทั้งชีวิตโดยไม่มีอะไรผิดพลาดเลยนะครับความรักคู่กับการให้อภัยถ้าเราเห็นว่าอยู่กันมา7ปี10ปีหรือนานกว่านั้น10ปีพลาดไป1ทีอันนี้เราต้องแก้ไขและเอากลับมานะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยงั้นพลาด1ที10ปี เลิกไปเลย อันนี้มันก็บางทีมันก็ยังไม่ถูกนะครับ ต้องหาทางแก้ไขก่อน หลายๆคู่พอปรับความเข้าใจแก้ไขกันเรียบร้อยได้แล้ว กลับมาเรียบร้อย สิ่งที่เกิดขึ้นในหัวใจของฝั่งที่ถูกกระทำเนี่ยเขาจะมีคำคำหนึ่งเขาใช้คำว่า trauma trauma ก็คือเป็นความรู้สึกที่แบบว่า unwanted อย่างแรกเลย คือฉันไม่ได้เป็นที่ต้องการของอีกฝั่งหนึ่งนะครับมาบางทีก็มีความรู้สึกความเครียด anxiety นะครับ paranoid ทุกๆ ครั้งที่เขาจะเดินออกจากบ้านเราจะมองแปลภาพนั้นว่าไปหาคนอื่นหรือไปหาอีนั่นทันที แล้วบางทีก็ nightmare คือฝันร้ายอะไรเป็นเดือนเดือนทั้งที่เหตุการณ์นั้นจบไปเรียบร้อยแล้ว เหมือนสึนามิมันผ่านไปเรียบร้อยแล้วแต่ความหลอนนั้นยังคงอยู่ ไม่ว่าจะเจอเสียงชักโครกจะเจอเสียงน้ำไหลจะเจอเสียงคลื่นอะไรเบาๆฝนตกเราจะ paranoid จี๊ดขึ้นมาทันที ซึ่งอาการนี้แหละทำให้คนเลิกกันมากกว่ามีชู้จริง ๆ เสียอีก ดังนั้นนะครับคนที่เกิดอาการนี้ขึ้น แต่ไม่แปลกที่คุณจะเกิดอาการนี้ขึ้น คนผ่านสึนามิยังไงก็ต้องเกิดเหตุการณ์นี้คือความ paranoid อันนี้จะต้องบำบัด ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นในทาง clubgig ของเรานะครับ แนะนำคอร์สชื่อ After the Affair ในลิงก์ข้างล่างนี้เลยของดรเอกุลวดีทองไพบูลย์นักจิตวิทยาคลินิกจากสหรัฐอเมริกานะครับวันนี้ได้ทำการเขาเรียกว่าในเรื่องของคอร์สออนไลน์ที่ไว้บำบัดเรื่องนี้โดยเฉพาะเพื่อให้คุณหายจากอาการนี้ เพราะ 2 คนพร้อมจะกลับมาอยู่ด้วยกันแล้ว แต่ถ้าจิตใจยังไม่พร้อมยังไงก็ crash อยู่ดี เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญที่คนที่เคยผ่านเหตุการณ์นี้ควรจะรู้เรียนไว้เพื่อจะทราบนะครับถึงขั้นตอนจิตใจใต้สำนึกของตัวเอง และปลดมันทิ้งเพื่อให้ชีวิตคู่เดินต่อไปได้อย่างสมบูรณ์